ช็อตแรกที่พบกันต้นหอมและแท็ก 10 ปีไม่เจอไม่คุย ร่ำไห้เคลียร์สิ่งที่ยังติดค้างคาในใจ ปลดล็อกกันแล้ว โมเมนต์แรกพบต้นหอมและแทค ภรัณยู 10 ปีที่ไม่เคยเจอกันและไม่คุยกัน ร่ำไห้กลางรายการ เคลียร์สิ่งที่ยังติดค้างในใจ หลังจบด้วยตีกันจบแบบไม่ดี ขอโทษปลดล็อก ก่อนหน้านั้นเมียเพิ่งโผล่คอมเมนต์จากก่อนหน้านี้ดีเจต้นหอมศกุนตลา โพสต์หมอดูเคาะชื่ออดีตคนรักเก่าที่จบกันแบบไม่สวยในตอนนั้น อย่างแทค ภรัณยูมาทำงานด้วย เพราะดวงสมพงษ์ทำเอาต้นหอมสตันงานยาก แต่ก็ได้โพสต์โยนหินถามทาง ปรากฏว่าเบลเองตระกูลภรรยาของหนุ่มแท็กได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าดวงสมพงษ์จริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะล่าสุดในรายการแฉ ดีเจต้นหอมศกุนตลากับแทค ภรัณยู ได้มาเจอกันในรอบ 10 ปี ทำเอาต้นหอมตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนจะออกรายการ พอถึงเวลาออกรายการจริง ก็มีน้ำตากลางรายการเลย พร้อมเผยสิ่งที่ค้างคาใจ เผยช็อตแรกเจอกันในรอบ 10 ปี มีอาการเกร็งๆเขินๆ โดยเฉพาะต้นหอมดูจะออกอาการตื่นเต้นหนัก เพราะการติดต่องานทั้งหมดคุยผ่านผู้จัดการตอนมาถึงรายการก็ยังไม่เคยเจอกัน จนกระทั่งเข้ารายการแล้วถึงได้เจอกันเป็นครั้งแรก จนมดดำคชาภาพิธีกรแซวเรียกเสียงฮาว่า มึงจะเขินมันทำไม ยังไงเขาก็ไม่กลับมาหามึงหรอกอีหอม มึงนั่งบิดเหมือนเขาจะกลับมาเอามึงทำเมีย โดยทั้งคู่ตั้งแต่เลิกกันทั้งคู่ไม่เคยเจอกันเลย บล็อกกันทุกอย่าง ทั้งเบอร์ ไลน์ IG Facebook บล็อกไลน์ถาวรจนแอดกันไม่ได้แล้ว โดยฝ่ายชายเป็นคนบล็อก เพราะตอนนั้นจบกันไม่ดี ตีกันหลายแมตช์ถ้าจะรู้เรื่องก็คือรู้ตามข่าว ทั้งนี้ 10 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเจอกันเลย เพราะทำงานกันคนละสาย แท็กสายละคร ต้นหอมสายพิธีกร แต่ละรายการที่รู้ว่าต้องไปออก รายการจะมีการหลบให้ไม่เจอกัน และไม่เคยบังเอิญเจอกันเลย แท็กเล่าว่าตอนนี้ต่างคนต่างมีลูกแล้วชีวิตก็เปลี่ยนไป โตๆกันแล้ว ตอนนี้ไม่ได้โกรธกัน ไม่ได้คิดถึงเรื่องในอดีตแล้วไม่ได้คิดถึงเรื่องในอดีตแล้ว ตอนนั้นที่บล็อก IG กันทำด้วยอารมณ์ล้วนๆ แท็กบอกอีกว่าถึง 10 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เลิกกัน เราพูดไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่ค้างคาใจ แต่วันนี้ที่มาดีใจที่ได้เจอกัน ได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้ไม่ต้องคอยหลบกัน ตอนนี้เราก็ทักทายกันได้ โดยตอนหนึ่งต้นหอมถึงกับน้ำตาไหลร่ำไห้ บอกความในใจที่ค้างมาเป็น 10 ปีว่า มันมีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกผิดมาโดยตลอด วันที่เดินออกมา และตอนที่สัมภาษณ์สื่อนั้นไม่ได้ปกป้องเขาเท่าที่ควร ตอนนั้นทำด้วยอารมณ์ล้วนๆ มันมีเรื่องหนึ่งที่รู้สึกติดค้างในใจ ถ้ามันเคลียร์ได้หรือปลดล็อกได้ ก็อยากบอกว่าขอโทษ พร้อมกับร้องไห้ ด้านแท็กก็เคลียร์ใจตอบทันทีเลยว่าไม่เคยโทษเขาเลยไม่มีอะไรอคติเขาเลยผมรู้ว่าช่วงนั้นต่างคนต่างร้อนต่างคนต่างใส่กันหมดแต่เวลาค่อยๆเยียวยากันไม่เป็นอะไรยอมรับว่าตัวเองไม่ดีด้วยนอกใจมีคนอื่นเยอะถึงผมช่วงนั้นจะโดนอะไรหนักขนาดไหนผู้ชายมันยืดอกอยู่แล้วมันรับได้อยู่แล้วไม่โวยวายอยู่แล้วไม่เป็นอะไรสบายๆทั้งนี้ต้นหอมบอกว่าอยากปลดล็อกถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรไปขึ้นมาเรามีใครที่ยังติดค้างเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเราควรขอโทษเขามันก็ผ่านเวลามานานแล้วไม่อยากเป็นศัตรูกับใคร